มาฮะกลับสู่โหมดเดิมครับผมกลับมาหาปืนที่มัน buff นะฮะ <laughs> ตั้งแต่วันที่ 27 เดือนที่แล้วนะครับผมแหมแต่ก็ยังลองไม่ครบเลยนะครับมีอยู่ปืนหนึ่งนะฮะนี่เลย EM2 นะครับผมสถานะเป็น Marksman Rifle นะฮะที่มีอัตรายิงต่ำนะครับผม EM2 ก็ควรได้รับเพิ่มความคล่องตัวในการใช้งานนะฮะเพื่อปรับเข้าสู่การต่อสู้ที่รวดเร็วนะครับผมนั่นแหละมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับผม ขอแนะนำ Inblack ร้านเติมเกม Call of Duty Mobile ที่ให้ส่วนลดสูงถึง 30% ปลอดภัย ราคาถูกรับผิดชอบหลังยอดการเติม เพจหลักผู้ติดตามมากกว่า 550,000 คน เปิดมานานกว่า 11 ปี หมดปัญหาโดนโกง หมดปัญหาเติมแพงต้อง Inblack ถ้าอยากมี skin สวยๆ เท่ๆ ในราคาสบายกระเป๋า และคลังอาวุธสุดเฟี้ยว อย่ารอช้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วจ้า ไปลุยกันเลย เฮ้ยสำหรับคนที่ไม่กดข้ามนะ บอกได้เลยว่าโชคดีมากๆ เพราะว่าราคาเนี่ยถูกที่สุดในรอบปี 2566 ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้ว ถูกกว่าเติมเองแบบแทบไม่ต้องคิด ฝากไว้ด้วยนะครับ Inblack เท่านั้น แล้วครับมันก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการและทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F DROF คนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะฮะอย่างที่ผมเอ่ยไปในต้น <laughs> เอ่ยไปในต้นคลิปนั่นเองนะครับก็คือนะฮะผมก็ได้ไปทำการดูปืนที่มัน buff มาจริงก็ buff มาตั้งนานมากๆแล้วตั้งแต่วันที่ 27 เดือนที่แล้วเนาะแต่ว่าผมก็ยังลองไม่ทุกปืนนะครับปืนนั้นก็คือ EM2 นะครับคือมัน buff มันน้อยมากก็คือ buff แค่แบบว่าเล็งเร็วเท่านั้นเองนะพูดง่ายๆสรุปเลยนะแต่พอผมลองเล่นดูเท่านั้นแหละคุณเอ้ย <laughs> บอกแล้วนะฮะว่ามัน buff นิดเดียวแต่ว่า <laughs> ดูเอาเองแล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าผมขี้คุยโอเคเปลี่ยนกระสุนก่อนนะฮะ มานี่สิกระโดดปาดไปเลยเป็นไง The Matrix โอเคโอ้ยเรียบร้อยเพื่อนเราปาดไปได้ครับผมตอนนี้ rank ก็ยังเดือดอยู่นะฮะเพราะว่าคนเนี่ยยังไม่มีใครขึ้น Legend สักคนเลยนะครับณปัจจุบันที่ผมเล่นนี่ตายไปซะ บักเข้าให้เป็นไง มันแรงจีจริงๆนะฮะดีกว่าโอเดนหลายเท่าเลยผมบอกเลยนะมันน้องๆโอเดนนะครับแต่ว่า ต้องบอกว่าเป็นรุ่นน้องแต่ว่าเรื่องของ damage เรื่องของการเล่นง่ายเนี่ยผมบอกเลยว่ารุ่นพี่แน่นอนนี่ล่ะ มันลั่นเร็วกว่านะครับผมแล้วก็ damage เนี่ยค่อนข้างรุนแรง โอเคนี่ขนาดยังไม่โม้เนี่ยขนาดยังไม่โม้แล้วเนี่ย ไปครับผมเปิด UAV ไปก่อนเลยนะฮะ นี่ล่ะเพื่อนทำไมไม่ยิงล่ะผมยิงเอง เดี๋ยวนะครับตรงนี้เอ้าทำไมเพื่อนเราตายอ่ะ จากไหนอ่ะเอ้า เอ้า ไอหมอนี่มันเก่งเว้ยโอ้มันกระโดดมาซัดผมเลยนะฮะ โอ้โหถือว่าเป็นเครื่องยืนยันได้เลยว่าแรงตอนนี้ยังเดือดอยู่ <laughs> ผมตายรัวๆนี่อ่ะขอคืนบ้างไอ้น้อง พี่ขอคืนหน่อย ฮัลโหล เอ้ยโอ้โหผมเห็นนะครับว่ามีคนผมเห็นนะครับผมเห็นเอ้ย ผมเห็นนะครับเอ้ยโหหลังเข้า ไอหมอนี่ทำไมผมไม่ได้ยินเลยว่ามันวิ่งมาขนาดนี้ chopper ด้วยนะฮะเอ้ยข้างบนโอ้เรียบร้อยเพื่อนเราซัดไปแล้วนะครับผมตอนนี้จุดใหม่นะครับ เอ้ยโอ้โหตกใจหมดเลยเพื่อน ตกใจหมดเลยโอ้เพื่อนเราได้ นี่อะไรขอแซมหน่อยขอแซมหน่อยเอ้ย ขอแซมหลังหน่อยแค่นั้นแหละ อย่าให้พี่ต้องเฉิดฉายอย่าให้พี่ต้องเฉิดฉายน้อง ขอร้อง อย่าให้พี่ต้องได้โม้นี่ โอ้ <laughs> สู้ SMG ระยะใกล้ไม่ไหวนะฮะ นี่ขอหน่อย โอ้โห บักเขาให้โอ้โหเรียบร้อยไม่ได้อีกช็อตนี้นะฮะแต่ไม่เป็นไรรอเลย พี่ขอรอเลย ฮะ เดี๋ยวนะทำไมมันหันมาปาดผมแบบปั๊ดแล้วหายเลยอ่ะน่าจะเข้าหัวหรือเปล่านะครับ คือแรงเกินนี่แต่ช่างมันนะฮะไม่เป็นไรมันต้องมีแพ้มีชนะแหละโอ้ยจะเป็นกระสุนก่อนกระสุนน้อยนะครับ25นัด นี่แหละนี่แหละ ผมบอกได้เลยนะฮะของแต่งเนี้ยเหมาะสำหรับเล่นใน Hardpoint อันนี้ใครที่อยากจะแต่งตามแล้วกันนะผมพูดเกริ่นไว้ก่อนเลยนะของแต่งที่ผมแต่งนะตอนนี้นะครับเหมาะกับการเล่น Hardpoint นะเพราะว่ามันจะคล่องตัวเล็งเร็วนะครับเปลี่ยนกระสุนไวนะครับแล้วก็คือมันจะคล่องตัวแหละแต่พอเอาไปเล่นในวางบอมนะครับผมบอกได้เลยว่าไม่เหมาะนะครับเพราะว่าหนึ่งคือกระสุนน้อยนะครับกระสุนน้อยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีเลเซอร์นั่นเองเข้าใจไหมนี่นะฮะซึ่งเลเซอร์รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าโหมดวางบอมเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงนะฮะ Hardpoint ยังพอเล่นได้ เฮ้ย ดูครับดูความนิ่งของมันดินี่ผมคุมปืนแบบนิดเดียวจริงๆนะครับคือไม่ต้องคุมเยอะเลยปืนเนี้ยคือเล่นเองจะรู้สึกเลยนะครับว่าเราเนี่ยไม่ต้องหักข้อมือข้อนิ้วเยอะแยะนะฮะเวลาคุมปืนเนาะก็ปืนนี้เป็นปืนอีกปืนหนึ่งที่นิ่งมากๆนะฮะ เฮ้ย ผมได้ยินว่ะแปลกๆว่ะเฮ้ย แปลกๆว่ะเฮ้ยผมได้ยินนะครับผมหูทิพย์เข้าใจป่ะหูพี่ได้ยินไกล 3,000 เมตร <laughs> ขี้โม้อีกแยะพอขี้โม้เดี๋ยวกูตายอีกไม่เอาแล้วเลิกโม้ก่อนนะฮะ มีตัวอยู่ขวาเนี่ยผมเห็นจากเรดาร์นะฮะแต่ว่าไม่ทราบเขาอยู่ตรงไหนแล้ว อยู่ไหนวะ ข้างหลังอ๋อดูครับความนิ่งของมัน 3-4 นัดตายนะฮะ มาดิมาอีกอยู่ไหน เอามันอยู่นี่ ดูฮะ3นัดเท่านั้นแต่ก็ผมไม่รอดนะปืนไฟ ประมาณ3นัดนะฮะหลักๆเลยคือ3นัดนะฮะ ปืนนี้นี่สุดยอดมากผมบอกเลยต้องเล่นตามว่ะนะครับแต่ว่าพูดกันตามตรงนะนี่ผมพูดตรงๆนะครับคือไม่อวยนะครับ ใครที่มี skin แดงจะเล่นง่ายกว่าเยอะนะครับเพราะว่าเรื่องของ scope ล้วนๆเลยนะครับไม่เกี่ยวกับเรื่องแรงดีดเรื่องการสั่นของตัวปืนหรือว่าหน้าจอนะครับคือนะฮะแค่ scope ล้วนๆนะครับทำให้มองง่ายมากขึ้นนั่นเอง นี่ละสับไปดินะฮะเราก็ต้องเปลี่ยนแม็กบ่อยๆหน่อย <laughs> มี25นัดนะฮะแต่ว่าผมใส่เปลี่ยนแม็กไวมาก็เลยแบบว่าไม่มีปัญหาในเรื่องนี้อยู่แล้ว โอเคข้างหน้ามีคนเอาเรียบร้อยเพื่อนเราปาด โอ้ยเพื่อนคนที่เล่น F1 คนนี้โหดมากเลยนะเขาปาดแย่งกับผมแบบเยอะมากเลยนะครับเนี่ย ขอ ปะโธ่ QQ9 ว่ะ <laughs> QQ9 ใส่ scope ว่ะโอ้โหเขาปาดผมว่ะขอหน่อยระยะไกลครับ3นัดเท่านั้น ระยะไหนก็3นัดไอ้น้องมาเลยโดดลงมา มีไหม ข้างหลังเหรอเขาตรงไหนวะ ข้างบนครับผมได้ยินอยู่นะ อยู่ไหนอะเออแล้วเขาหายตัวกันไปไหนหมดเอ้ยนี่ไง เฮ้ยโอ้โหไม่ทันแล้วผมไม่ได้ยินด้วยเมื่อกี้ <laughs> โอ้ย ไม่เป็นไรครับผม ไปกันต่อฮะโอ้โหคนเล่น F1 คนนี้โหดมากเลยนะทีมผมเนี่ย นี่แหละขอพี่คิมหน่อย3นัดเท่านั้นแหละสบายนี่ฮะ เออตอนนี้จุดเริ่มเปลี่ยนแล้วผมแอบก่อน <laughs> แอบก่อนเฮ้ย2ตัววิ่งมาทำไมนี่พี่อยู่ข้างหลัง <laughs> โอ้ยโอ้ยรถช็อตโอเคมีไหมมาอีกไหม ไม่มาแล้วนะฮะ ขอข้างหน้าหน่อย3นัดโอ้โหผมโดนหลอยแล้วว่ะ ไม่เป็นไรนะผมเจออันติไปเมื่อกี้ โอ้โห ผมชอบมากเลยว่ะ MK2 เอ้ย B เอ้ยไม่ใช่ MK2 EM2 เนี่ยฮะถือว่า โหดโคตรเลยนะครับผม ไปฮะ จ๊ะเอ๋ มีคนอยู่หรือเปล่า อะจ๊ะเอ๋อ้าวไม่มีเหรอ นี่ไงขอจ๊ะเอ๋หน่อยขอจ๊ะเอ๋หัวหน่อย ขอจ๊ะ ขอจ๊ะเอ๋หน่อยจะไปไหนครับโดดไม่รอดหรอกเนาะ ไปครับผมเปิด UAV ทำไมก็ไม่รู้นะฮะ ขอพี่แซมหน่อยนี่โอ้โหโดนหลัง โดนหลังอีกแล้วผมโดนในคนนี้หลังตลอดเลย แต่ไม่เป็นไรฮะจังหวะใครจังหวะมันอย่าให้ได้พี่เอาคืนนะ ถ้าพี่เอาคืนนะมันจะเจ็บปวดนิดนึงถ้าพี่เอาคืนมันจะเจ็บปวดข้างหลังเข้าเหรอ ข้างหลังเข้าเหรอเดี๋ยวนะผมมานี่ก่อนโอ้จบเป็นที่เรียบร้อยแต่ไม่พออยู่แล้วสำหรับ F DROF ทุกคลิปนะฮะ2คลิปตลอดไปกันเลยดีกว่านะครับผมคลิปที่2คลิปนี้ก็ MVP ไปตึงๆอ่ะ
1 hour later.
มาครับผมกับเกมที่2นะครับผมก็ยังอยู่ในแรงเหมือนเดิมโหมด Hardpoint นะฮะก็ด่านสลัมนั่นเองนะครับผม ปาระเบิดไปแล้วจังหวะนี้นะฮะโอ้ยผมกดผิดโอเค มาฮะระยะนี้ดูครับ1 2 3 3นัดระยะนี้คุณคิดว่าเอาว่าโกงหรือเปล่า <laughs> คุณคิดว่าโกงว่า1 2 3นี่ไงล่ะปลาฉลามขึ้นบกวะล่ะ โคตรดีเลย ผมพูดเลย โอ้ระเบิดใครวะ มาเลยครับพี่ไม่เคยกลัวอยู่แล้วน้องมาเอ้ยเอาโหผมหุบสโคปพอดี จังหวะอย่างได้น้อง ไม่เป็นไรครับผมเรามาใหม่แล้ว เมื่อกี้จังหวะเขาได้อยู่ ดูฮะ1 2 3เรียบร้อยปลาฉลามขึ้นบกอ่ะ4 5 6นะฮะ มาไหม มีไหม ขออ้อมหลังก่อนเลยแล้วกัน มันแปลกๆวะ <laughs> ไม่ผมระแวงหลังวะมันเหมือนจะมีตัวมานะเมื่อกี้ โอเคตอนนี้จุดย่ายแล้วนะครับ1 2 3นี่เอ้าไม่ตายอีกโอ้โหแม่งกลางโล่แต่เพื่อนเราเก็บไปแล้วนะครับไม่ต้องกลัว1 2โอ้โหมันสไลด์หลบไปซะได้ พี่ไม่เคยกลัวอยู่แล้วโอ้โห2ตัว โอ้โหเล่นดิงโก้ด้วยนะ <laughs> ดิงโก้ด้วยนะ ดิงโก้นี่เล่นยากหน่อยนะฮะแต่ว่าก็เล่นได้อยู่แหละผมว่าไอ ในส่วนของ LMG เนี่ยโฮเกอร์มันคือที่1อยู่แล้วเนาะ ตัวอื่นนี่ผมไม่กล้าให้ล้มเลยนี่เนี่ยมาเดวัดปะล่ะทั้งนิ่งทั้งแรงอ่ะ3นัดเท่านั้น1 2 3นี่ล่ะ โอ้โหนิ่งเหมือนจับวางอ่ะ นิ่งเหมือนจับวาง โอเค ยังไงฮะ อ๋อตอนนี้ศัตรูมันเกิดซ้ายกันหมดเลยนะครับแต่ว่าผมไม่มั่นใจนะเพราะว่าตอนนี้ไม่มี UAV แต่ซ้ายเนี่ยมีแน่นอนซ้ายเนี่ย ไปไหนหรือเพราะมันแรงไงล่ะน้องจะหนีพี่ไม่ทันหรอก โอเคข้างล่างฮะ ปรับโอ้ยโอ้ย เฮ้ยมันยิงไม่โดนโอ้โห off scope กากมาก <laughs> โอ้แต่กระสุนผมหมดแล้วนะฮะผมต้องเอาปืนเขามาเล่นอ่ะ <laughs> แล้วเขาแม่งถือพกด้วยนะตอนตายชิบหายแล้วงั้นเอานี่เลยกาว 5.56 โอเคเปลี่ยนก่อน นะครับขออนุญาตนะครับผมเพราะว่ากระสุนผมหมดแล้วผมก็ไม่อยากฆ่าตัวตายด้วย นะฮะเดี๋ยวมันจะเสียศักดิ์ศรี เราต้องใช้ปืนคนอื่นฆ่าไปนะฮะ โอเคไม่มีนะผมเช็คให้ละเอียดก่อนนะครับผมไม่งั้นตาย นะครับผมนี่กาว 5.56 ไม่ต้องห่วงครับผมของดีของชอบอยู่แล้วนี่นะหมาจะกัดตูดเหรอ หลังเข้าครับ หลังเข้านี่ยังงงอะไรพี่อยู่นี่ <laughs> งงสงสัยงงเหรองงเหรอนี่ตายไปซะน้อง ตายไปอีกหนึ่งเท่านั้นแหละ เกิดมาข้างหลังเยอะๆแยะๆน่ะมาอีกว่า มาอีกตายอีกนะโอ้ผมเรียบร้อยแล้วครับ รู้ชะตากรรมเลยอ่ะ เพราะว่าไอ้เครื่องบินกระดาษแม่งบินมาตรงๆขนาดนั้น ก็ดีฮะถือว่าได้เปลี่ยนปืนยังไงครับผมระยะนู้นเหมือนจับวางน่ะ มาดิเอ้ยเอ้า มาดิ เฮ้ยแรงจังวะดิงโก้เนี่ย <laughs> เขาปาดผมได้เยอะมากนะดิงโก้เขาเล่นโอเคอยู่นะผมชอบนะเขาเล่นเก่งอยู่นะครับ เราจะประมาทเขาไม่ได้เลยนะเนี่ย นี่แหละพี่ขอปาดที พี่ขอปาดอีกทีนึงพี่ขอปาดอีกทีนึงพี่ขอปาดโอ้ยอ้าวไม่ตาย โอเคผมทะนงตัวเกินไป <laughs> ผมหุบสโคปหรือว่ายิงโดนนะฮะแต่ว่า ไม่โดนนะฮะเมื่อกี้ มาใหม่น้อง มาใหม่เอ้ยโหกี่ตัวน่ะ ข้างในน่ะแม่เจ้า เฮ้ยโอ้โหโอเคเลย มาจ้าเอกกันขนาดนี้บักเสื้อชมพู ไม่เป็นไรนะฮะตอนนี้คือแต้มสูสีกันมากนะฮะยังไม่ได้ห่างอะไรกันขนาดนั้นนะผมสำหรับแต้ม แต่ว่า นี่แหละโอ้ย ดีนะใส่ perk เขียวมาดีนะใส่ perk เขียวมา ดีนะใส่ perk เขียวมาเป็นไงล่ะ ขอพี่แซมหน่อยข้างในมีตัวนะครับอ๋อหายไปไหนแล้ววะ ขอพี่แซมหน่อยนี่ล่ะ ไปฮะข้างหน้ามีมาไหม มาอีกก็ตายอีกเท่านั้นแหละ ฮัลโหลระยะนี้พี่ได้นะระยะ <laughs> นี้ก็ได้นะครับมุมหัวเนี่ยมุมหน้าอกเนี่ยได้หมดเลยได้หมดเลยโหดูดิ วิ่งปาดขนาดนี้อ่ะคิดเอา วิ่งปาดขนาดนี้ <laughs> ไม่โหดให้มันรู้ไปน้องเอาหมาใครเนี่ยเอาคืนไปเลย ไม่โหด กูขี้โม้อีกแกพอขี้โม้กูตายตลอด <laughs> ไปครับปล่อยของเล่นมั่งครับผม ไม่รู้ตานี้จะแพ้หรือชนะนะฮะแต้มคือแบบว่าใกล้เคียงกันมากนะฮะ มาดิใครวิ่งออกมาคนนั้นก็ตายอ่ะใครวิ่งออกมาคนนั้นก็ตายครับลวด2 2ลวด3ลวดโอ้โห4ไหม4ครับ ไม่ได้เดินนะครับ5ครับผมเป็นไง ปาดจุกๆ6มาโอ้โหไม่6ว่ะเขาลุมกัน2ตัว3ตัวว่ะ ไม่เป็นไรครับผมปาดเมื่อกี้ก็ถือว่าเยอะมากแล้ว อือฮึ มาปะ แน่จริงก็ออกมาแน่จริงก็ออกมาเมื่อกี้เองฆ่าใครฮะ2ตัวไปดิ โอ้โหไม่ไหวครับตัวที่3เขาหลบหลังกล่องด้วยเมื่อกี้ผมชักปืนไม่ทันน่ะ หันปืนไม่ทันนี่ล่ะตายไปสิ โอ้โห เอาหมัดวิ่งมาต่อยผมว่ะ <laughs> ถือว่าใจกล้ามากนะไอ้น้องมานี่ดิเมื่อกี้เองต่อยใครเอาปืนมาวัดกันตรงๆเด้ เอาปืนมาวัดกันตรงๆมีไหมฮะมีไหมฮะมีไหมครับมาอีกหรือเปล่า เหมือนว่าจะใกล้จบแล้วนะฮะโอ้โห เราชนะไป บอกได้เลยว่าเกมที่2นี่เดือดมากนะฮะไล่คิวแบบจุกๆอ่ะโอ้โหดู MVP 2เกมตึงๆฮะ โอ้แต่ก็ยังอยู่ rank เดิมนี่โอ้โหเป็นไง นะครับผมก็จบไปกันแล้วนะตาแรกฆ่าไปทั้งหมด33ตัวนะฮะตายไป12นะฮะตาที่2นี่ฆ่าไป34ตัวตาย11นะครับผมก็นี่จะเป็นของแต่งที่ผมเล่นเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับผมแนะนำนะเอาไว้เล่นใน Hard Point หรือ Domination นะครับถ้าเอาไปวางระเบิดผมแนะนำให้ย้ายของแต่งเป็นของแต่งก็ลองไปหาเอาเองแล้วกัน <laughs> นั่นแหละครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ F DROF ขอลาไปก่อนบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ